เห็ดองนกจ้ะพี่น้อง
ดอกงามๆเนาะ
นี่
ป๊อดพี่น้องนุ่ม
พอสามดอก
เห็ดองนก
ผู้
อุ้ยอืมพี่
อุ้ย
เห็ดองนกงามๆเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดที่นี่นะพี่น้อง สองดอกงามเลยเนาะ
แถบจะบ่ได้ตัดตีนเลยจ้ะพี่น้อง
ทานเห็ดทานอีกแล้วพี่น้อง
มาพอเห็ดถ่านอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
เห็ดถ่านใหญ่ พอแล้วครับเห็ดแดงกอพี่น้อง
ย่างจนเมื่อยเด้อพี่น้องจนพอเห็ดแดงกอ
อืม เริ่มบาน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อใหญ่เมียลุงป้าน้าอาที่เขามารับชมคลิปจากบอมเตบ้านทุ่งทุกท่านครับผม
วันนี้ก็พบกันในวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องเขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะ
แม่นครับ วันนี้ก็เดินทางกันสองคนนะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ไปการหมายกับป่าบานสังหอมตำบลในคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม วันนี้ก็พาพี่น้อง มาตามหาเห็ดองนกเห็ดถ่านเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ด
เห็ดกอ
เห็ดแดงกอ
แม่นเห็ดแดงกอจ้ะพี่น้อง
<laughs> แม่นช่วงนี้ก็ ช่วงเห็ดบ่ายเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็เห็ดดินเห็ด แดงก็สิออกแล้วครับผม ก็ไปลุ้นไปชมน้องบอมเตเลยครับผมบอมเตกระหนุ่มสิมาจำได้ครับผมวันนี้ ไปกันเลยครับ พี่น้องพอเห็ดถ่านครับ
โอ้ย
เห็ดถ่านใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ย โหดโหดดอกใหญ่แฮงบ่มเตะ
พี่อีกพี่อีก
โอ
โอ้
้
เป็นตะวันบานนะเนาะ
จ้า
นี่ครับสองดอกครับ เห็ดถ่านใหญ่ครับพี่น้อง
อืม
ดอกงามๆเลย โอ้ยพี่น้องพอกันก่อนตอนเถาเด้อ โอ้ยเปื่อยเลย
เอาอยู่บ่บ่ดอก
เห็ดเป็นเสือเลย เห็ดในคอเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดดินพี่น้อง
อืม แถบจะบ่ได้ตัดขา
เห็ดที่นี่เลยพี่น้อง
อืม
สองดอกงามเลยเนาะ
แถบจะบ่ได้ตัดตีนเลยจ้ะพี่น้อง
เห็ดถ่านอีกเลยพี่น้อง
พออยู่เลยจ้ะ
ดอกใหญ่เลยเนาะ
แม่นจ้ะ
งามเลย
เห็ดขาวดินจ้าพี่น้อง
ปื๊ดเห็ดยังลง
เห็ดถ่านจ้ะพี่น้องพอเห็ดถ่านอีกแล้วเด้อจ้ะ
เห็ดถ่านใหญ่เนาะ
จ้า
ดอกมันใหญ่เลยพี่น้อง
เต็มตาเลย
มันนี้เบื่อเอาถุงมานำเนาะ
อุ้ย จ้า หาเก็บเอาทั้งหนาแล้วทุง
งามเลย นี่
วายเกือบเต็ง อุ้ย นี่นี่นี่
ดอกนี้ เอาได้อยู่บ่
เสื้อ เสื้อเสื้อ พี่พี่พี่
อืมดอกเลย
ขับบ่บัด
โหดดอกเลยเนาะ
จ้า
อีกสองดอกเนาะ
นั่งน้ำบ่
ดึงเลย
มันขาดนะ
ไม่เป็นหยัง
มันบ่ นะ
นี่แหละ
อ่ะ
เห็ดถ่านไป
พี่น้องเบิ่งติล่ะพี่
เหลืองเหลืองเนาะ
มาพอไข่ ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ ไข่
ไข่เห็ดละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่พี่ต้องเตะ
โอ้ยหน่อยโคตร
บ่บ่เอา
นี่ ไข่ใหญ่เลย
วาย วายหมด พี่พี่พี่ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง
ขาวดินครับ เห็ดขาวดินนี่แหละพี่น้อง
ด้วย
เห็ดขาวดินเนาะ
จ้า
ช่วงนี้จะ เริ่มเห็ดขาวดินพี่น้องเห็ดขาวดินเห็ด แดงกอเห็ดองนกเนาะ
เห็ดละโงก
เห็ดถ่าน เห็ดขาวดินเต็มงามเนาะเนาะ
จ้า ดอกจุ้มๆเลยจ้ะพี่น้อง
เป็นขาวๆเลย พี่น้องเห็ดขาวดิน
ดอกนี้ก็งามเบิ่งขา
งามเนาะ โอ้ยดงเห็ดขาวดินเว้ย นี่ล่ะ
ออกเป็นแถวเลยบนเต็
พี่น้องออกเลย พี่น้องพี่ก่อน
โอ้ย
สวยงาม
เอา
พี่พี่อีก อืมพี่น้อง
อุ้ย
น้องได้เถาบ่เอาเนาะ
จ้ะ
อีกดอกนึงพี่
อู้เถา
อ๋อ อืมพี่น้องเห็ดขาวดิน
อุ้ย อุ้ย ฮะ
งามเนาะ ขาวจั่วเลย ขอเล็กน้อย
โอ้โดนแขนขนาด แขนจะบริตัดขาเลยจ้ะพี่น้อง
อีก มันก็ว่าแม่นเป็นศูนย์ พี่พี่พี่ น่ะไอ้ดี
โอ้ย น่ะ โอ้ขี้ดินเนาะ
แม่น
โอ้
พี่น้อง
โอ้ย
เอาเก็บก่อน
โอ้ยออกโอ้ออกขาออกแน่เลย ออกยาวเลย ออกเป็นที่ละโงกบ้าน เห็นบ่เนาะ
แม่น
เถา
อีกอีก
เออ
โอ้
โอ้ย
เขี่ยไปเหลือเห็นไปเหลือเนาะ
จ้า โอ้ยเปื่อยเลยพี่น้องดอกนี้
มีแต่งามครับผมเห็ดขาวดิน โอ้ยดอกงามเลย นี่ครับ
เทบ่ นี่
โอ้ยเห็ดองนกพี่น้อง ดอกบานแต่ว่าหางแข็งอยู่พี่น้อง ผ่านเห็ดทานอีกแล้วพี่น้อง
มาขอเฮ็ดทานอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
เห็ดทานใหญ่ เก่งเสียเพื่อนด้วยครับ
นี่นี่นี่ ดินอ่อนดินอันซุ่มเนาะ
อืม
ดึงง่ายง่ายจ้ะพี่น้องบ่ขาดจ้ะ
เห็ดทานดอกงามๆเลยพี่น้อง
นี่นี่นี่ นี่เฮ้ย พุ่นพุ่นพุ่น
เนี่ย
เฮ้ย นี่เด้เฮ้ยเนี่ยบ่เห็นอุ้ย
อู้เราไปเจอ
เขาเลย
เอาดอกที่คุณเอาได้เนาะ
จ้า เฮ็ดองนกจ้ะพี่น้อง
ดอกงามไหมเนาะ
นี่ขาไปพี่น้องเบิ่งตันขนาด
โอ้ยพี่น้องพอกันตอนเถาเด้อ
เท่าเลยจ้ะพี่น้อง
เอาบ่ได้เนาะ เห็ดเสือพี่น้อง
ป่าได้เพิ่นเป็นเสือจ้ะ เป็นตก
นะหุ่มนี่ออกแค่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องมาพอกันในตอนเถาเนาะ
โอ้เก็บบ่ได้เลยบนติ
เป็นเสืออีกแล้ว
โอ้แต่เก็บได้อยู่
เอา
โอ้แต่ขา
เฮ็ดเฮ็ดให้มันนูนๆนะตัวนี้
มันก็สิไปปิ้งเนาะ
นี่
ปิ้งเห็ดปิ้งเห็ดป่น
ป๊อดพี่น้องงมนี่
พอ
เห็ดองนก
ผู้
อุ้ยงามเลยเนาะ
จ้า
สามดอกจุ่มเดียวกันเลยพี่น้อง มีดอกนึงครับ พอแล้วครับ
เห็ดรังเขียวจ้ะพี่น้อง
ดอกบานเนาะ
จ้า
นี่ดอกนึงพี่จัง
โอ้ยเดี๋ยวนะ
ได้ล่ะ หมูยางอ้อมขนาด
โอ้ยน้ำน้ำ พี่มาพี่มาพี่
ขายาวขนาด พอแล้วครับเห็ดแดงกอพี่น้อง
ย่างจนเมื่อยเด้อพี่น้องจนพอเห็ดแดงกอ
ดอกกำลังจูมเนาะกำลังงามๆพี่น้อง
เออ
พี่
แข็งไง
เริ่มบาน
เออ
ขายาว อีกดอกนึง
โอ้ยกำลังบานเนาะ
นี่ โอ้ยเห็ดขาวดินนี่เหลื่อมดีให้เนาะ
จ้า
มื้อนี้ ผลงานเราก็จะเป็นผลงานเห็ดรวมพี่น้อง เห็ดผลงานเห็ดรวมเห็ดดินเนาะ
จ้า
พอแล้วครับผม
ไว้จ้า
นี่คือโซนนกแขกพี่น้อง
มาพอเห็ดซบนกแขกอีกแล้วจ้าพี่น้อง
ดึงออกด้วย สองดอกเนาะ
จ้า
อืมพี่
โอ้ย
เห็ดองค์นกงามๆเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ขาเป็นขา
อืม
พี่น้อง
อุ้ยเอาได้อยู่ได้นี่
แข็งบ่
บ่เสือเด้อนี่
เห็ดขาวดิน
เห็ดองนกหน่อยจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวขาใหญ่
แม่นจ้ะ
อ้าวพี่น้องพอกันตอนเช้าอีกแล้วเห็ดองนกเนาะ
โอ้ย
ดอกได้เอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอาเนาะ ดอกดอกนี้มันเป็นเสือสั้น
เนาะ อ่ะมันมีเขาละ
ได้สองดอกพี่น้อง โอ้ยพี่น้องมื้อนี้มุดลิ้นอันตรายเด้อ
มันดินแตกพี่น้องกันน้องอุ้มอีกแล้ว
เป่าดอกเห็ดเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาฝากเก็บลูก
เก็บดอกนี้ก่อนเด้อ อุ้ย
โอ้ยงามเลยเนาะสองดอกคุณ
แม่น
พี่ กำลังเป็นจูม ออกก็ไปออกมามุดลิ้นบัด
บุกล้าจับงัดเอาดีกว่า อือกัดอีกแล้ว
อ้าวเบาดอก
อ้า
<laughs> ไปครับไปดูก่อนแล้วพี่น้องดอกเดียวเนาะ
จ้า
เห็ดองนกงามๆเลยครับผม พี่น้องเห็ดองนกน้อยครับ สองดอกออกกลางกันก็เห็ดพี่เบื่อเลยเนาะ
จ้า
โอ้ยต้นไหนเห็ดพี่เบื่อครับ เห็ดองนก ขาวดินแล้วพี่น้อง พี่พี่ดอกจุ้มพี่ อีกวะ
ข้างหลังที่ข้างหลังน้องอุ่น
เห็ดขาวดินพี่น้อง ช่วงนี้เล่มเห็ดขาวดินเลยเด้อ ใกล้จะกลับบ้านแล้วเนาะแม่เนาะ ต้องเล่มเห็ดขาวดินครับผม นี่ตัวนี้ป่ะ ตัวนี้เท่าหรือยัง เห็ดเท่าก็เห็ดเสือเด้อ
เฒ่า มันเฒ่าบ่มันติ
เอาวะ
ดอก ดอกเหลืองมันเปื่อยเลย
โอเค อีกดอกหนึ่ง
โอ้ ดอกนี้คือไงเนี่ย
อีกอีก อืมโอ้ยแตกเลย ราคายังแข็งอยู่เนาะ
จ้า ฝนอันห้ามฝนมันมันเลยอะนะ
แม่น ฝนตกดูเนาะ
แม่นจ้ะนี่อ่อนมันเต็มบ่ได้ครับ
โอ้นี่
ทีนี้ก็ตัวนี้ อืม
พี่น้อง เห็ดขาวดิน สองดอก เห็ดหลังเขียวพี่น้อง เอาครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้ก็สวยแล้วครับ ประมาณ เก้าโมงสิบโมงเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะไปครับไปตามสรุปผลงานกันเลยครับผม
มาจ้ามาสรุปผลงาน นำกันจ้ะพี่น้อง
มาเบิ่งผลงานกันครับผม
ผลงานวันนี้จ้าเต็มตาจ้ะพี่น้อง
ปูนตาเนาะ
จ้า
แต่ว่าเหลื่อมเฮ็ดไหวก็จะมีเฮ็ดบานเนาะ
แม่นจ้ะเถา
ผลงานวันที่วันที่อะไรหนูวันที่หกมิถุนายนเนาะ
วันที่หก จ้า ข้างล่างจะเป็นเห็ดถ่านเนาะตามที่เก็บให้เบิ่งอะเนาะ
แมน แมน นี่ครับ เห็ดองนก
ดอกจุ้มก็สิได้แค่ซ้ำนี้เด้อพี่น้อง ก็ยามลงได้กระเถาเบิดเนาะ
แมนเห็ดถ่านบางดอกก็ เอาบ่ได้ก็ เอาถิ่มพี่น้องเพราะว่า
เถาเฮ็ดเป็นเสือ
เอาไปเฮ็ดเสือเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะมันดอกเถาก็มีครับ โอ้ยมื้อนี้ก็หมานหลักๆก็เห็ดองนกเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดองนกเห็ดขาวดินพี่น้อง แล้วก็เห็ดถ่านดอกใหญ่ๆครับ
เห็ดแดงกอได้สามดอกพี่น้อง
แม่นเห็ดแดงกอนี่ครับ
ลักษณะเนาะ
มักขาเห็ดองนกนี่นะหนู
เนาะขาเบิ่งติล่ะพี่น้อง
ใหญ่เนาะ
เด้อ
ยังงามเลยพี่น้อง
ขาแขนอิงติ่งจ้ะพี่น้อง
นี่ดอกจูมเพิ่น อ่ะ ตอนนี้
เวลากลับบ้านแล้วเนาะ
แม่น เวลากลับบ้านครับบัดนี้ตอนนี้ก็สวยแล้วเนาะ
จ้า
อ่ะถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอมเตกับหนูอุ้มเด้อครับผม กลับไปลุกนั่งคลิปหน้าครับผมว่าบอมเตกับหนูอุ้มสิพาพี่น้องไปไสครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
พบกันคลิปหน้าครับ